อีกข่าวหนึ่งนะครับ ชื่อของพลเรือเอกพะจุณณ์ตามประทีปนะครับชื่อนี้เนี่ยคนที่ตามข่าวมาก็จะรู้ว่าเป็นอดีตนายทหารคนสนิทของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะ
ครับ
เออ
ใครทำข่าวมานี่นะฮะตั้งแต่เริ่มทำข่าวใหม่ๆก็ได้ยินละชื่อของพลเรือเอกพะจุณณ์ตามประทีป
ใช่
นะครับล่าสุดนี้ปรากฏว่าตอนนี้ท่านเกษียณแล้วนะฮะเกษียณตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม ท่านพลเรือเอกพะจุณณ์เองก็บอกนะครับว่าก็รู้สึกใจหายนะฮะเพราะทำงานกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์มาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับซึ่งก็รู้สึกผูกพันนะครับอยู่มานานนะครับทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็จนมันเกษียณเนี่ยสามสิบเอ็ด ปี นะฮะแล้วท่านก็ยืนยันว่า หมดไม่ได้ลาออกนะครับแล้วก็ไม่ได้มีนัยยะหรือทะเลาะอะไรกันแต่ว่าหมดวาระที่ต้องเกษียณจากอายุราชการจริงๆนะครับตอนนี้ผมก็อยู่บ้านเฉยๆยังไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าทำงานรับราชการมานานตอนนี้ขอพักผ่อนอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกๆก่อนนะครับยังไม่ได้คิดทำอะไรส่วนคนที่จะมาแทน พลเรือเอกพะจุณณ์ก็คือพลตรีพิษณุพุทธวงศ์นะครับ
อืม
ผู้ทรงคุณวุฒิของกองทัพบกนะครับ มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีความอาวุโสติดตามพลเอกเปรมติณสูลานนท์มานานนะครับก็สามารถปฏิบัติหน้าที่แทนพลเรือเอกพะจุณณ์ได้นะครับ
ครับ
เราได้ยินชื่อมานานนะ
โอ้โหนานมาก
ใช่ คือเวลาเวลาบางทีจะสัมภาษณ์